บ ทำอะไรครับ
กินกับ
ขุดดินครับ อืมเบาๆเบาๆครับเดี๋ยวเจ็บนะครับ ไหนไหนหันมายิ้มหน่อยหันมายิ้มหน่อยแล้วยิ้มเออขุดดินขุดดิน เหนื่อยยังครับ เหนื่อยแล้วก็พอ บุ๊กทำอะไรครับ น้องบุ๊กทำอะไรครับ น้องบุ๊กทำอะไรครับ
กิน
ขุดดินอ่ะขุดดินอ่ะ อ่าขุดดินโอเค เหนื่อยไหม พอยัง เอาขุดดินเอาขุดดิน อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเย่พอ อืมอืม อ้าวตัดผมใหม่แค่ตัดผมใหม่อือ อื
บุ๊กก็มองแม่อย่างเดียวเลย
อ
ก็เป็นฝ่ายค้านที่ยกมือโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกซึ่งเป็นฝั่งรัฐบาล
แต่ใดๆก็ตามนะ ไม่ว่าจะรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านเนี่ยอยากจะให้คิดเอาไว้ให้มากเลยนะคะ
คนเนี่ยแหละเมื่อวานนี้พอไปถามเจ้าตัวยืนยันบอกไม่ใช่ผมแน่นอน
ค่ะ
เชื่อว่าสิ่งที่สสพรรคประชาชนออกมาพูดต้องการตั้ง
ที่กับป้ากับมาเขา แต่ขอเอาลูกแบบไปทำทุกอย่างให้กับประเทศไทยครับ
อืม
ไปทำความ
จัง เอออาตา เด็ก
ไหนบุ๊กมีตัวอะไรบ้างบอกเพื่อนสิ
ไอโ
บาโลเอาบาโลมา
ยืนสิครับยืน ยืนลูก ยืน ยืนตาสีแดงยืนลูก ตัว แล้วตกแหลมมาตกแหลมมา เดี๋ยวกันไปตกแหลมมาตก ชอบไหม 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 หวา เจ็บไหม เอาจะเอาสีแดง ไปให้พ่อดูพ่อดูพ่อเอาให้ ขอพ่อขอพ่อซื้อได้ไหมคู่นี้ขอพ่อซื้อ
เฮ้ย สวยจัง
พี่น้องหลายคนพี่น้องมากเราเนี่ย
ตัวใหญ่
ไปยืนดูน้องทำน้องไปซ่อมน้องไปซ่อม
โอ้ ย ไหนลองให้โอเคลุกลุก
หนึ่งสองไป
โบกมือ ไหนหนูหนูยกมือได้หนูยกมือ
บ๊ายบายอ่า
ยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มเลยยิ้ม
ยืนยืน ยืนโอเคไป
อ่า
โอเคไป
เรียบร้อย
เลบอน เลบอน จับ จับ เลบอน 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 เลบอน
อืม
เทอริก ไทรเซอราทอปส์ อัลโลซอรัส
โอ้โห
อัลโลซอรัส
อัลโดซอรัส
ไดโลไฟซอรัส
ไดโลไฟซอรัส
ไดโลไฟซอรัส มาเมนซีซอรัส
มาแมนซีซอรัส
มาเมนซีซอรัส สไปโนซอรัส
มานะครับวันนี้น้องบุ๊กจะรีวิวสินค้านะครับวันนี้ได้สินค้าอะไรมาโชว์หน่อยครับ ไหนสินค้าอะไรมาดูมีอะไรบ้าง ตัวแรกคือ หมูอะไร หมูแท่ง อันนี้หมูอะไร หมูหยอง หมูหยองกับอะไร กับหมูแท่ง ยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยครับ ยกยกสินค้าโชว์หน่อย เย้ เอาไปกอดหน่อยเอาไปกอดหน่อยชอบชอบชอบ เย้ เอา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  พูดสิ
ได
ยาย
ตะยะ
วันนี้น้องบุ๊กจะมาพูดนะครับ ตกพื้น
ปี
ไม่ใช่พื้น ตกพื้น เอาอย่าเขินสิเอาพูด ตกพื้น พูดอะไรได้ ลองพูดอะไรก็ได้ ร้องเพลงก็ได้อ่ะร้องเพลง ร้องเพลงเต่าสิ เต่า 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 เต่ามีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวปุบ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 มันทำหัวปุบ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 อ้าว บุ๊กอะไรครับ
เค
บุ๊กเกอร์
อืม
บุ๊คเกอร์
บุ๊กเกอร์
อย่าบีมใส่กล้อง ทำท่าเลย
ไปอาบน้ำ
อ่า อ่า พูด วีเจ
วิเต
นะน้อยหนา
นูน่ะ
เปิดไฟ
บาย
ไม่ใช่ไฟ เปิดไฟ
บายบาย
ปิดไฟ
บีไว
หิวข้าว
กา
ไม่ใช่ข้าว หิว
บีกา
ข้าว หิวข้าว
กา
อ่า สิง
จี
โต
โต
สิงโต
โจ
อ่า ไล
ไอ
ออน
โอ
ไลออน
โอ
อืม กะ
ตา
ตาย
ไต
กะตาย
กา
ไม่ใช่ตาย
ไต
กะตาย อ่า โอเค
กาไก่
โอเค กุ๊กไก่
ไก่
อืม กุ๊กไก่
ไก่
อ่า ไก่
ไก่
ขัน
ตา
ไก่ขัน
ตา
ไม่ใช่ไก่ ไก่
ไต
ขัน
ตา
<laughs> มี มีอะไรอีกบุ๊กพูดได้ เออ ยายยาย
ใจ
ยายไหม
ไอ
ไม่ใช่ พูดว่ายายด้วย ยายไหม อืม แม่
มิ
เนย
น้อย
แม่เนย พูดด้วย แม่เนย พูดสิ แม่เนย วันเกิดพี่เนมนะครับ เดี๋ยวบุ๊กจะ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เป่ายังเป่า ปรบมือ เย้ อ้ามอ้ามโชว์หน่อยอ้ามโชว์หน่อย อ้ามโชว์หน่อย อ้าม โอ้
ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีกรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
ขอน้อมถวาย สาธุสาธุ เย้ มองกล้องมองกล้องบุ๊กเย้ โบกมือโบกมือด้วยโบกมือ
เอาไป
โอ้โห บุ๊กบุ๊กมาไม่ทันตอนมันขี่ได้ โอเคยิ้มยิ้มยิ้ม อ๋อสายกลับสายกลับสายกลับ อ้าวสวัสดีครับไปเริ่มได้ อ๋อแบบนี้แบบนี้ที่โรงเรียนโคราช อ๋อโอ้ไม่ต้องปีนไปนู้นไม่ต้องปีนไปนู้นอ่าลงมาลงมา ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงค่อยๆลงอ๋อแบบนี้ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ มาน้อยมาน้อยมาน้อย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โดนแย่งก็โอ้ยอีกแล้ว
อ่า นี่ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
อ่ามันไปมุดอยู่นู้นละอ่าไปมุดใต้โต๊ะละ ไปไหมหมอน ไม่สนอ่า
นั่งเหยียดขาออกลูกเหยียิดขา
เด น
เออปวดขาลูกปวดขา
เดินสองตัวเลย
ไหนตัวไหนให้ย่าเท่าตัวไหน
หมา
นะ ให้ย่าเท่าตัวไหน ให้ไหม
นะ ตัวนี้ซนไหมกระต่ายซนไหม กระต่ายเริ่มซนแล้ว กระต่ายพักก่อน ให้ต่ายเดินต่อ ไป ไปหมาก็ไป หมาหมา ดูนะครับ ไหนต่ายเดี๋ยวตัวไหนต่ายตัวไหนต่ายนี่ต่ายไหนหมา นี่ไหนขวดน้ำ นี่ <laughs> อ่ะดู กินดีๆกินดีๆเอามาแทะดีๆ ทำดีทำดี ขายอะไรครับโอ้ขายของโอ้เก็บเงินครับ
ทำท่าขายของแบบง่วนๆน่ะแบบทำท่าง่วนๆขายของ
โอ้ จับไปดีนะบุ๊กนะตกมันนะ
โอ
เออ
ไอ
โอ้ รถเป็นไรครับ
โอ
รถเป็นไรครับ
บี
รถตกเลยรถตกหลุมเลย โอ้ไปไปแล้ว
โอ ไป
รถเราพังแล้ว
บา
อืมทำไงดีซ่อมเลย ซ่อมเลยซ่อมเลย โอเค
อู
โอ้ไหนดูสิหลุมหลุมหลุม หลุมลึกหลุมลึก โอ้รถตกหลุม โอ้
โอ
นั่นทำไม
ไม่
ตก
นก นก
โอ้ โอ้ โอ้ยซ่อมที่ซ่อมสิมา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 ซ่อมก่อนมาซ่อมก่อน โอ้ยไปไหนไปไหนโอ้ล้มล้มล้ม โบกมือโบกมือโบกมือบ๊ายบายไปแล้วนะ
เรามาขี่รถหาอย่างเราไปที่อีกแล้วเราซื้อเที่ยวไปที่รถหาอย่างนั่นกับฝากลูกตอนนี้นะ
บ๊ายบา ย